สวัสดีครับ วันนี้จะมาเล่าปัญหาที่พบเจอในลูกห่านนะครับ ปัญหาที่พบเจอในลูกห่านที่ผมเจอใช่ไหมครับ ก็คือหนึ่งก็คือ อัตราการที่จะรอดไป โตเป็นพวกวัยรุ่นได้นี่มันยากมาก เพราะว่าถ้าเราไม่ใส่ใจหรือว่าเราปล่อยปละละเลย มันก็ อาจจะเกิดผลเสียต่อลูกห่านเราได้ครับ เพราะว่า สิ่งที่ผมพบเจอนะครับคือมันเหมือนเป็นภูมิคุ้มกันจากแม่สู่ลูก ถ้าเราไม่ได้ทำวัคซีนให้พ่อพันธุ์แม่พันธุ์ ลูกก็เหมือนจะแบบว่าภูมิคุ้มกันก็ไม่ดี แล้วยิ่งออกมายิ่งเจอโรคอะไรอีกเยอะแยะไปหมด ดังนั้นควรจะทำจัดตารางโปรแกรมทำวัคซีนให้ดีนะครับ แล้วก็สภาพแวดล้อมบริเวณพื้นที่ในการเลี้ยงก็คือ ควรจะห่างจากบ้านเรือน และก็ ห่างจากพวกหมาแมว ถามว่าห่านในระยะที่โตเต็มวัยมันป้องกันได้ก็จริงครับ แต่คือลูกห่านมันไม่สามารถป้องกันได้เลย ไม่สามารถป้องกันตัวเองได้เลย คือที่เลี้ยงมาเนี่ยเคยมีคอกหนึ่งที่ออกมา10ตัว ตอนนี้รอด เต็มที่ก็มีอยู่2ตัวจริงๆ <laughs> ใครที่ชอบหรือสนใจก็ลองไปเลี้ยงดูกันได้นะครับ หากมีอะไรผิดพลาดประการใดผมก็ขออภัยไว้ณ ที่นี้ด้วยนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ สวัสดีครับ